ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ 2 ธันวาคม 2567 แนวทางฮานอยพิเศษวิ่งรูด 7 กับ 4 เจาะ 72 73 42 และ 43 ชุด 3 ตัว 307 และ 305 แนวทางฮานอยปกติและ VIP วิ่งรูด 3 กับ 2 เจาะ 35 37 25 และ 27 ชุด 3 ตัว 739 และ 729 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ